สวัสดีครับเราอยู่กับ อาร์ โอ วี นะฮะ <coughs> อยู่กับอะไรวะเนี่ย ริโป้อิจิโกะเจอกับซานิสทีมตรงขามจะไหวหรือเปล่า ไหวแหละ ช่วงนี้ติดริโป้ แบบ ตึงจัด เออแม่ หวางจับ จะสู้ซานิสไหวไหมเนี่ยใบป่า ไหวอยู่หวานเจี๊ยบ มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ มาเด้ โอ้ย flicker เลยว่ะ <laughs> มันมัน flicker เลยนะเมื่อกี้ ของแท้ มัน flicker จริงๆอะนะ มัน flicker จริงๆอะนะ <laughs> ของแท้ flicker เลยเหรอ bro พรึมพรึม ไปไหนแล้ววะ ได้ไหมเฮ้ยเอาเน็ตหลุดเหรอพี่ชาย โอ้นึกว่าเน็ตหลุด อดจิ้มจุ่มเลย ไม่ให้วาร์ปเว้ย อ่าดูท่าจะเน็ตหลุดว่ะ อ่ายังไม่วาร์ปยังไม่วาร์ป ตายไหม First blood ไป ได้อยู่ First blood ไป สารนี้มันหลุดแน่ๆ First blood ไป เก็บ ไปได้แบบเต็งๆออกตัดเลือดดีกว่าสารนี้แม่งแม่งแม่งดูดเลือด ตัดเลือดดีกว่า และไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา ฉันจะ มองไฟอยู่ ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยบนสวยเฮ้ยเฮ้ยตึงตึง เฮ้ยเพนตึงเพนตึง สุขที่ผ่านมา เฮ้ยทีโบคิวอ่ะ ตึงจ้า อ่ะจังหวะนี้ว่าไงจ้าพี่สนิท มันไม่สนใจฉันเลยอ่ะ ทำไมคุณไม่สนใจฉันเลยอ่ะ โบะ เปิดติแม่งเลย เปิดติ บังไค มิสกายะ อ้าวไม่ใช่คนละตัว อิจิโกะบังไค บังไค บังไค โอ้ยคุณนึกว่าเบ่งขี้ จะรั่ว มา ลุยกันต่อ อิจิโกะอิจิโกะเอออิจิโกะโอ้ย บักห้าขวบเงย อิจิโกะอิจิโกะ โอ้ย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 ขอโทษพี่ พี่โหดกันเกินไปละ พี่ก็โหดกันเกิน พี่ก็โหดกันเกินไปแล้ว โบ๊ะ ควรมับเรียบร้อย เอ้ยใบสกินใหม่นี่ว่ะ เดี๋ยวต้องไปจัดซะหน่อย เดี๋ยวถามมันก่อน มาดิ เอาไม่มีใครตอบกูเลย เอา สามพันแม่มึงอะ เอามันไปไหนวะ เอาแล้วทำไมกูไม่โดนป้อมตีวะเมื่อกี้ บั๊กเหรอ เอ้ยไม่โดนป้อมตีเฮ้ยโอเค โอ้โหสามร้อยหรอนี่ต้องจัด ต้องจัดแล้วปะ โอ้ยแล้ว skin มางี้ เดี๋ยวต้องจัดแล้วซีเนี้ย ไม่มีไม่ได้เอาจริง นี่ ทีมตรงข้ามไม่ให้ข้อมูลดีมาก โอ้จูจูจูไปแล้วจู ไปแล้วจูไปนัวอยู่ตั้งนานเกือบหลับแต่กลับมาได้ ไปแล้วจู เสียลูเมียวิ่งกลับบ้านอะคิดเอา ปับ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  สามร้อยเจ็ดสิบเฮ้ยไม่แพงเท่าไหร่ เอาดี นี่เพชรจัดดิ ของแท้อย่างนี้ต้องใส่ งี้ต้องจัดซะหน่อยละ ของแท้ว่ะของแท้ ของแท้ว่ะของแท้ อะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แท้วะ ไปไหนละ สานิตกระปิกกระปอยไปไหนละ สานิตกระปิกกระปอย ขออนุญาตต่อยป้อมนะฮะ ขอบคุณฮะ ขออนุญาตต่อยป้อม โอ้ยบังใคร อืมไม่โดนรอดไปนะมึง เฮ้ยบังใคร อืมบังใครอืมไอคิวด้วย เอ้ยไอคิวโอเคสวยงาม วัโถวัโถวัโถ ของแท้แท้วะ ไอ้ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรโมโมคุยกับทีมตรงข้าม <laughs> ตอนนี้ไม่ทำอะไรเลยโมคุยกับทีมตรงข้าม ตึงจัด ต้องดิ้นรนเพื่อหาทางออกไม่รู้จักความเหนื่อยล้าไม่เคยเฝ้ารอ ไม่เคยโอ้ที่ห้าเลยเกมนี้เอาไว้ไม่เป็นไรเอาไว้เถอะ สวยงามโอเคคนดูใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเราไปแล้ว